สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศูนย์ปรสิตเตือนเมนูซาซิมิปลาเงินผู้ป่วยทั้งคันทั้งปวดเห็นพยาธิชัดศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาการแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับพยาธิตัวจี๊ดจากเมนูซาซิมิในปลาเงินอาหารขึ้นชื่อของญี่ปุ่นโดยระบุว่าผู้ป่วย2รายติดพยาธิตัวจี๊ดหลังกินชิราอุโอะเชื่อว่าหลายท่านคงชื่นชอบและลิ้มลองเมนูเด็ดของซูชิซาซิมิกับวัตถุดิบอย่างปลาเงิน Japanese Eye Fish หรือชิราอุโอะปลาตัวเล็กๆสีขาวๆใสๆวัตถุดิบฤดูใบไม้ผลิอันขึ้นชื่อของญี่ปุ่นซึ่งมีรสชาติอร่อยอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันแต่มีเรื่องที่อยากนำมาเล่าให้ฟังแต่ไม่อยากให้ตื่นตระหนกจนเกินไปเดี๋ยวสมาชิกจะไม่เป็นอันกินอันนอนเอาเป็นว่ารู้ไว้ให้เห็นอีกมิติโคเลคาวะและคณะปี 2019 ได้รายงานเคสผู้ป่วย 2 รายตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Journal of Dermatology ดังนี้ผู้ป่วยรายที่ 1 เป็นหญิงอายุ 21 ปีมาโรงพยาบาลด้วยมีประวัติอาการคันมีรอยเส้นบริเวณหน้าท้องด้านขวาและมีรอยนูนเคลื่อนที่หลังจากกินปลาเงินดิบเป็นจำนวนมากที่จับได้ที่ฮาชิโรกาตะลากูนทางตอนเหนือของจังหวัดอาคิตะแพทย์ทำ skin biopsy นำไปตรวจทางพยาธิวิทยาพบเม็ดเลือดขาวอีโนซิโนฟิลและลิมโฟไซต์จำนวนมากผู้ป่วยรายที่ 2 เป็นชายอายุ 65 ปีมาด้วยอาการคันและอาการปวดเล็กน้อยมีรอยนูนเป็นเส้นบริเวณหน้าท้องด้านซ้ายและมีรอยนูนเคลื่อนที่มีอาการมาเป็นเวลา 1 เดือนหลังจากกินปลาเงินดิบจำนวนมากที่จับได้ในบริเวณเดียวกันจากผู้ป่วยรายแรกผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยไอเวอร์แมกติน 12 มิลลิกรัมต่อวันอาการดีขึ้นผู้ป่วยรายที่ 2 ได้รับวินิจฉัยว่าติดพยาธิตัวจี๊ดจากการตรวจวิเคราะห์ทางชีวโมเลกุลปกติพยาธิตัวจี๊ดเหล่านี้ตัวอ่อนจะพบได้ในงูปลาน้ำจืดหลายชนิดและกบสำหรับปลาเงินนั้นจะเกิดและวางไข่ที่แม่น้ำสามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งในแม่น้ำน้ำจืดและน้ำทะเลเป็นไปได้ว่าที่ตัวอ่อนพยาธิตัวจี๊ดจะอาศัยอยู่ตามวงจรชีวิตดังนั้นหากท่านชื่นชอบอาหารดิบก็อาจจะเสี่ยงติดพยาธิชนิดนี้ได้จำเป็นจะต้องแช่แข็งให้นานมากยิ่งขึ้นหรือทำให้สุกไปเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ